สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีวันนี้ เราอยู่กับ L O L
สวัสดีครับผม
จุ๋ย
คนดู10 ล้านคน
ฮะวะ
กูได้เกิดแล้วปะเนี่ย
ฮะ X Burner
ได้
ไอ้
เหี้ย
ได้
บุ๊กอยาก
กูได้เกิดเลยนะ
เกิดแน่ได้เกิดแน่วงการนี้
เฮ้ย
ฮะ ตอนนี้ห้องหาไป 5 นาทีแล้ว
ไอ้บุ๊กมึงบ่นใช่ป่ะว่าวงการ ไทยแอลไม่ค่อยมีคนดัง
ใช่
เฮ้ยตรงเกาะไอ้ต้นแบบ
นี่ไง
ดังแล้ว
ได้
เออได้เกิด
เดี๋ยวพอ
เอ้ยนี่ไง
ในวงการเอล
ไป
เจอแล้ว โอ้
พอคลิปลงไปช่วง
ได้ท็อปก็ดีนะ
โอ้เฮีย พวกเฮียแม่งแบบออร์กาน่าด้วยสัตว์
มัน stream snipe ไอ้เหี้ย
จบแล้วไอ้ต้นไลฟ์อยู่นะ
ฮะ
ไอ้เหี้ยไม่แปลกหรอกที่มันจะ stream snipe
โอ้ โห snipe ผมโอ้จบละ โอเลียนา โอเลียนาแพ้ตัวอะไรวะ ถ้าป่าไม่ใช่ซีซีก็ดี ก็เลยรู้ความต่าง
กว่าแพทก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอก
ฮะ โอ้ยแพทนี่ง่ายเลย แล้วไปเจอ top 500ด้วยโอ้โหสนุกเลย
ตัวสกินกูจ้าปะ
เฮ้ย KDA
ส่งได้เหรอ
เออได้
KDAR
ลองย่องมา กันเนอร์เหรอ
อยู่เป็นเพื่อนแต่ไม่ได้ลงนะ
เออ อืม โซเล่นอะไรวะบลัม
บรับ
มาดิมึงกล้าสู้ปะล่ะมีบัมอ่ะ ฮ่าจะสู้เหรอ
อันนี้คือยืนกำลัง
มาครับ
spot ใช่ไหม
ไม่ได้กล้าเพื่อ
สกาเนอร์ไม่รู้
มันมีหวาดปะ เอ้ยมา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 เพื่อนกูว่าสู้ได้ มีบัมยังไงก็สู้ได้
ไผ่เอา สการเนอร์นะ
ไหวไหว
เดี๋ยวระยะกูถึงไงสการเนอร์วะไอ้เคียนี่กัน เคียไม่โดนไอ้สัตว์
เออไอ้ตอดกันมายึดกันดิมายึดกันดิ สวยได้ยึดสกันเน่ก็เหมือนง่อยละ ไอ้เหี้ย มาเด้อ
เออ รัดคีปรัดคีป
มาเลยมาเลยมาเลยสวยเหี้ยนี่นิ่มนะ
เอาได้เปล่าวะ
ปรับเปิดมังกรนะ ดูวอร์ดแบบ
ไอ้จอมันหิวกูวะ
เฮ้ยต้นไอเครียดถอยถอยถอยป่ามา
โอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยโทษวะคือแม่งแรงจังวะ
ป่าด้วย
ไอ้เหี้ยขี้เสือกออกไอ้สัส
เอ้า
ต้นเอาดิ
คาโก้ ปล่อยกูไหลเลย
ไอ้ต้นได้ต้น
อะไรวะเนี่ย
เอา
เออ
เอ้ยเอาไป
จบจบแล้วเฮีย จบเลยสัตว์
เอาตัวนี้ไอ้ต้น
เวนเอ้ยไม่ได้วะ
จบแล้วป่ากูไปไหลแบบนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร สวนเพื่อนต้องสวนต้องสวน
เอเนจีไม่มี เนเออเรียบร้อย จิ้มไปจิ้มไป
สวยเอาเรื่อยๆได้ถ้ามันกลับกูว่าเรา น่าจะได้แพนทิออนได้อยู่
ไปอยู่
เออมาเลย สวยกลับไป
เฮ้ยสการ์เนอร์ชิบหายแล้วกูไปช่วยนี่ก่อน
ต้องระวังมันไอ้นี่วะไอ้โซ
ไม่เดี๋ยวไม่ลงแล้วนะไม่ลงแล้วไปช่วยชาโคก่อน
ระวังมัน ต้องระวังมันแบบ
ผัดกันนี่หวะใช่ เอ้า
แม่งงั่งไอ้เหี้ยมันไม่ยอมใช้โล่เว้ย
ไปเลย
กูกลัวที่มันใช้โล่ล่ะแล้วมันจะมาตัด
กลัวกลัวแม่งจะอึดไงกูเลยแบบยัดแบบยัดไปก่อนเลยไอสัตว์สุดท้ายตายห่าเลย
แม่งว่าแต่รอจังหวะเลย
ยังไหมเนี่ย
เอาได้ปะเนี่ย
เรื่องกู
ไอ้ถ้ามันมาอีกได้ได้นะ
เป็นไง ได้ได้ ไอ้เฮียนั่นใช่ไหม
กูไป
ต้องรอคลิปหลักก่อน
เออ ไปเอา ผลไม้อ่ะ ไอโซกูว่าบอกได้วะ เอาป่ะเอาป่ะ ตีเลย โอ้ยติดเต็ม
เฮ้ยโอ้ จะตายอยู่แล้ว
ตายวะ
เลยวะ
สามตัวเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาได้เอาได้
โอ้โหวะแต่แม่งโกงไอ้เหี้ยโล
เอาอันติไม่มีโอเคโอเค
ว่าไม่ได้ที่แม่ง ฟันกูอย่างแรง
มาดิไอ้ต้นจัดเลย ไม่มีแฟลชแล้วล่ะมันไม่มีแฟลชแล้วถ้าทำอย่างนั้น สวยเพื่อน
ของกูไวอยู่นะ
โอเคโอเคกลางได้ปะ ได้ปะอยู่
เอเนจีหมด
เอาได้
แรงว่ะ
สวยมาก เกินไปว่ะเฮียเด็กเฮียนี่อย่างมีสี
เฮ้ยเหี้ยไม่ได้ ถามว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาช้าแต่มานะ
จบ
เฮ้ยไม่โดนป้อมยิงสักกระติดหนึ่งเลยโอ้โหสุดยอด
ให้กูเอาลิฟต์ช่วยพาโค
เฮ้ย
เอาเฉยเอาดิเอาดิเอาได้เอาได้
ของแถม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  มามามาโอเค
เอาอีกตัวเหรออีกตัว
เอ้ยได้อีกตัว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 ถ้าแม่งเฮียเนี่ย ได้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  เอาเลยเลยเลยโอเค
จิ้มอ่ะไม่ได้จิ้ม
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันเฮ้ย
มันแถมไปเราเอ้ยอีกตัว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 ไปเฮียแล้วสัตว์
พอ energy
อีกตัวได้ได้จริงเลยได้จริง
ไม่มีแป๊บนึง
ไม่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 เอาเลนหน้าไม่ไหววะ
ได้กูได้
โอเลียนาอยู่อ่ะ ถอยเถอะ
ได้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 
ต้องกลับเงา
เฮ้ยเฮ้ยอะ
เชี่ยสัตว์
โซ
ได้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 
กลับเงาไม่ได้เมื่อกี้ส่งเงาแล้วก็หนีมัน
ไอ้เฮียกูยืนฟรีโคตรชิวอยากได้เพนต้าวะ
เกือบตาย
มาดิเพื่อนเนี่ยเนี่ยเนี่ยพุ่งมีพุ่งปะ
กูไม่มีอันติกูลืมไปไอ้เฮีย
ทีเขาไม่มีอดเลยเมื่อกี้
ตามไปละ
แต่ไม่งั้นได้เพตานะว่า
อ้าว หมดแล้วเหรอ ระวังมันรวบนะ
มาดิทีมเล่นดีจัด
อ้าวยอมแพ้อ๋อสุดยอดไปเลย
อย่าลืม
นั่นไม่น่ามีใครเอามาเล่นด้วย <laughs> โอเบลก้า ล็อก เข้าบอก ซ้ำทำสอนซ่อมคอม
เฮ้ยมันกลัวเฮียอะไรขนาดนั้น
เอาเรื่อง ได้ป่าวะ
ซีรีส์ได้อยู่ปะดูซีรีส์ ตอนนี้ไม่ได้แล้วมั้งอดีตตังอยู่ ว่าได้มังกรไฟเพิ่มความแรง เออดึกๆไม่แรงเฟดคือถึงเราจะอยู่ซิล
เฮ้ยเฮ้ย
ถึงเราจะอยู่ซิลแต่ว่า
ลาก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 หน่อย
แรง solo duo เราจะอยู่โหดๆเนี่ย
ระวังนะเมื่อกี้ไซรัสอยู่ไซรัสอยู่
สั่ง
กูเอาแอดมันมีหวานนะหรือว่าไม่มี
ไม่น่ามี
เออเอาป่ะเอาป่ะ แป๊บนึงแป๊บนึง
ก็เปิดชิงจังหวะเปิดก่อนเลย
มองไปก็
เฮ้ยมีฮิวมันมีฮิว เฮ้ยมันจะตันกลับแน่ เออเฮ้ยคุณต้องไปว่ะ บาย โหเลือดเหลือ20โอ้
โอ้โหเฮียแม่งหิวเลย
เลือดเหลือ20
เฮียโหดทั้งทีม
เอาเรื่องจัด
ความหลอมแล้วเฮีย
เออ
ถ้าแพ้กูงั้นละ
ตามเมื่อกี้
ไอ้เฮียละทรงมันไม่มีเลยสัตว์
เอาปะอันตีพร้อม ได้นะ
ได้หมดอะ
เฮ้ยไม่โดน
เนี่ยหายกันหายกัน
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ย
เฮียแล้วปั้มยิงกูช่วย <laughs>
เฮ้ยใคร
เฮียกูยืนยิงอย่างชิว
จริง ฟรีมากอะ ไม่ต้องทำอะไรเลย โหร้องไห้ร้องไห้จน damage เป็นพันแล้วเนี่ย
เฮียกูเล่นอย่างโง่อะ
ไปดันบนแป๊บ
มาเอาลิฟต์ไปปล่อยบอล สามทางไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา inhibitor นี้ก่อน
แบบสัตว์
โอ้ GG
เกมไวจริงว่ะเฮีย
ยาฮู